วันนี้ก็ต่อกัน part 3นะครับ ก็เดี๋ยวมาถามมันดูนะ เดี๋ยวถามมาก่อน เอ๊ะ ทำไมวะ เนี่ย นะครับ โอเคครับ ตอนนี้คนอื่นก็ เห็น skin เราแล้วนะฮะ จาก part ที่2ไม่มีใครเห็น เนื่องจากประมาณ1วันผ่านไปนะครับ คนอาจจะเห็น ก็เป็นได้ โอเค ก็เรามาอัดคลิปต่อนะฮะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอบคุณครับ